ระบบเศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจประกอบด้วยหน่วยเศรษฐกิจที่มีการดำเนินงานกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ ซึ่งแบ่งแยกกิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็น หนึ่ง ภาคครัวเรือนเป็นผู้ใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการที่ผลิตในระบบเศรษฐกิจ โดยครัวเรือนจะรับค่าตอบแทนในรูปของค่าจ้างและการทำงานในภาคธุรกิจและภาครัฐบาล สอง ภาคธุรกิจเป็นผู้รวบรวมปัจจัยการผลิตต่างๆ เพื่อนำเข้า เพื่อนำปัจจัยการผลิตมาผลิตเป็นสินค้าและบริการต่างๆ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการภาคครัวเรือนหรือผู้บริโภค สาม ภาครัฐบาลเป็นผู้คอยดูแลควบคุมการดำเนินงาน ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ลักษณะสำคัญคือเป็นระบบเศรษฐกิจที่ได้ที่ให้สิทธิเสรีภาพในการตัดสินใจการดำเนินงานทางเศรษฐทางเศรษฐกิจ เช่นการผลิตการบริโภค และรัฐบาลมีสิทธิ์มีให้สิทธิประชาชนในการถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินต่างๆ และใช้กลไกการตลาดในการควบคุมการผลิตสินค้าและการบริการต่างๆ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดกับสังคมโดยรวม ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม เป็นระบบเศรษฐกิจที่รัฐบาลเข้าไปกำหนดกิจกรรมทางเศรษฐกิจในการผลิตสินค้าและบริการ ลักษณะคือรัฐบาลจะทำการวางแผนการผลิตสินค้าและบริการในการผลิตอุตสาหกรรมโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศ โดยในรูปแบบของสวัสดิการของรัฐบาล รัฐบาลมีกรรมสิทธิ์ในทรัพยากรต่างๆ ภายใต้ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม รัฐบาลจะให้ประชาชนสามารถครอบครองกรรมสิทธิ์บางบางประเภทได้ สาม รัฐบาลจะใช้กลไกการตลาดในการจัดสรรสินค้าและบริการให้กับประชาชน ซึ่งรัฐบาลจะมีบทบาทเข้าไปดำเนินการแทรกแซงในกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อเป้าหมายให้เกิดความเสมอภาคในสังคม ระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ สามารถเรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่า ระบบเศรษฐกิจที่มีการวางแผนจากส่วนกลาง รัฐบาลเข้าไปกำหนดกิจกรรมทางเศรษฐกิจในการผลิตสินค้าและบริการทั้งหมด รัฐบาลจะเป็นผู้กำหนดในการตัดสินใจในกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหมดของประเทศ ซึ่งประชาชนไม่มีเสรีภาพในการผลิตสินค้าและบริการต่างๆ รวมถึงการเลือกประกอบอาชีพด้วย รัฐบาลได้วางกำหนดแผนการผลิตและสินค้าบริการทั้งหมด รัฐบาลเป็นเจ้าของทรัพยากรการผลิตทุกชนิดภายใต้ประเทศ กรรมสิทธิ์ในฐานะเจ้าของทรัพยากรในประเทศ ระบบเศรษฐกิจแบบผสม เป็นระบบเศรษฐกิจที่มีการผสมระหว่างแบบทุนนิยมและสังคมนิยม ในการบริหารจัดการทรัพยากรภายในประเทศ รัฐบาลและเอกชนมีส่วนร่วมในการวางแผนในกิจกรรมทางทางเศรษฐกิจของประเทศ มีจุดมุ่งหมายหลักคือกิจกรรมทางเศรษฐกิจส่วนใหญ่ให้ประชาชนดำเนินการ รัฐบาลจะดำเนินการกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มีความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของประชาชนเท่านั้น กรรมสิทธิ์ทรัพยากรการผลิตส่วนใหญ่เป็นของประชาชน ส่งผลทำให้ประชาชนสามารถเลือกปัจจัยการผลิตที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการผลิตได้ ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการเลือกตัดสินใจในการผลิตธุรกิจ สามารถแข่งขันได้อย่างเสรี เข้าออกอุตสาหกรรมการผลิตได้อย่างอิสระ การจัดการสินค้าและบริการให้เป็นไปตามกลไกการตลาด โดยรัฐบาลเป็นผู้กำกับดูแล เพื่อจะให้ประชาชนอยู่ดีกินดี ทฤษฎีการผลิต ในส่วนของการผลิตนะครับ การผลิตคือ เป็นกระบวนการในการนำปัจจัยการผลิตต่างๆ คือมารวมกัน โดยใช้เทคโนโลยีในกระบวนการผลิต เพื่อให้เกิดผลผลิตเป็นสินค้าและบริการ ที่สามารถใช้ตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้ ในการผลิตสินค้าและบริการ ผู้ผลิตต้องการผลตอบแทนการผลิตในรูปของกำไร โดยมีเป้าหมายสุดท้ายคือการแสวงหาผลกำไรสูงสุดในกระบวนการผลิตสินค้าและบริการ ปัจจัยการผลิต ทุนในทางเศรษฐศาสตร์ หมายถึง สิ่งของต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้การการผลิตได้ ได้แก่ เครื่องจักร เครื่องมือ โรงงาน อาคาร และวัตถุดิบ เป็นต้น ในทางเศรษฐศาสตร์ประกอบไปด้วยที่ดิน ทุน และแรงงาน และผู้ประกอบการ ที่ดินก็หมายถึงพื้นที่บนโลกและสิ่งต่างๆที่อยู่บนพื้นดินโดยในทางเศรษฐศาสตร์รวมถึงสิ่งที่อยู่เหนือพื้นดินและใต้ดินเรียกว่าทรัพยากรธรรมชาติ ปัจจัยการผลิต แรงงานหมายถึง แรงงานของมนุษย์เท่านั้นที่นำไปใช้ในกระบวนการผลิตสินค้าและบริการ ซึ่งเป็นแรงงานจากร่างกายและสมอง ปัจจัยการผลิตผู้ประกอบการหมายถึง บุคคลที่รวบรวมปัจจัยการผลิต ประกอบด้วยที่ดิน ทุน และแรงงาน มาใช้ในกระบวนการผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ ปัจจัยแปรผัน ปัจจัยแปรผันเป็นปัจจัยการผลิตที่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามปริมาณการผลิต โดยในกรณีที่ผลิตสินค้าน้อยก็จะใช้ปัจจัยแปรผันน้อยตามการผลิตสินค้า ถึงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดตามความต้องการในการผลิตสินค้า ซึ่งปัจจัยแปรผันจะเกิดในการผลิตระยะสั้นและระยะยาว ปัจจัยคงที่ ปัจจัยคงที่ เป็นปัจจัยการผลิตที่ไม่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามจำนวนของจำนวนคงที่เสมอไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งปัจจัยคงที่จะมีในการผลิตระยะสั้นเท่านั้น เช่น ที่ดิน อาคาร โรงงาน เครื่องจักร เป็นต้น จบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ